สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับผม ก็มีลูกค้าทางไกลอีกแล้วครับ จากอำเภอกลไกรลาศนะครับ จังหวัดสุโขทัยครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่อง แมกนัม หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัทนะครับ เป็นรุ่นมือหมุนครับผม นี่นะครับ เป็นมือหนึ่งใหม่แกะกล่องนะครับ เป็นสินค้าขายดีประจำร้านเลยนะครับผม สิบห้าจุดห้า แรงนะครับ เครื่องยนต์ ดีเซลครับ ไปดูด้านหน้านะครับ นี่ตาไฟหน้า จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ ไฟหน้า ตัวนี้ก็แถมมูเล่หน้าสีให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำมันเครื่องนะครับ ที่แถมให้ด้วยครับ ทางร้านแถมเองนะครับ น้ำมันเครื่อง ตัวนี้ก็มีมอกนะครับ รับรองนะครับ ผ่านมาตรฐานเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ เครื่องยนต์นี้ก็ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ผลิตที่ประเทศจีน รับประกันคุณภาพหนึ่งปีเต็มครับผม นี่นะครับ แมกนัม ตัวนี้ช่างก็ได้ทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำผงกันสนิม ให้หมดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเครื่องกันเลยนะครับผม เติมเรียบร้อยหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะลองเครื่องให้ลูกค้าเลยครับ ติดแล้วครับ เบาๆเบาๆกันเอา เดี๋ยวดูไฟหน้านะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ เบาเบา เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเดินเบานะครับ เบาอีกอัด นี่ครับเสียงเดินเบาเครื่องนะครับ พ่อบัตร อ่าโอเคครับผมก็ได้ลองเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยว เตรียมแพ็คสินค้านะครับ เข้าลังนะครับ จัดส่งลูกค้าทางไปรษณีย์ เก็บเงินปลายทางให้นะครับผม อำเภอกลไกรลาศจังหวัด สุโขทัยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยนะครับผม ก็สนใจก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ